สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยช่อง Avocadog ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ 5 สายพันธุ์น้องหมาหน้ามึน สายพันธุ์ที่ 1 ไซบีเรียนฮัสกี้ ถ้าใครที่ชอบดูภาพน่ารักน่ารักของน้องหมานะครับ แน่นอนว่ามักจะเห็นภาพของน้องหมาไซบีเรียนในมุมตลกตลกอยู่บ่อยๆ หนึ่งในนั้นก็คือภาพน้องหมาไซบีเรียนที่มักแสดงใบหน้าที่มึนงง ซึ่งสร้างรอยยิ้มให้กับคนรักสัตว์ได้เป็นอย่างดีครับ ไซบีเรียนไม่ได้มีใบหน้าที่คมเข้มดูน่าเกรงขามเท่านั้น แต่ในบางครั้งพวกเขาก็ทำใบหน้าดูมึนงง บวกกับนิสัยป่วนๆซุกซน มีความฉลาด hyper ตื่นตัว พลังงานสูง มีความเป็นตัวเองสูง ฉลาดแกมโกง ก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนตกหลุมรักกันเป็นแถวๆ ไซบีเรียนค่อนข้างฝึกยาก จึงควรได้รับการฝึกอย่างสม่ำเสมอ เป็นประจำทุกวัน วันละ 10-15 นาที และควรได้รับการออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันมากกว่า 15 นาที โดยการวิ่งเพื่อให้พวกเขาได้เผาผลาญพลังงาน ไม่ซุกไม่ซนจนเกินควรครับ สายพันธุ์ที่ 2 นะครับ Basset Hound Basset Hound เป็นน้องหมาหน้ามึนที่มีความอ่อนโยน สุภาพรักสงบ เป็นเพื่อนที่ดีกับผู้คน และยังมีจิตใจเข้มแข็ง แถมยังมีประวัติที่ไม่ธรรมดา เพราะเป็นน้องหมาที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศฝรั่งเศส เลี้ยงไว้ใช้ในการล่าสัตว์ และเป็นที่นิยมกว้างขวางมากขึ้น และด้วยคุณสมบัติการดมกลิ่นเป็นเลิศของ Basset Hound นะครับ จึงถูกนำไปเป็นของขวัญให้แก่ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา เพื่อใช้ในเกมล่าสัตว์จนกลายเป็นที่นิยมในเวลาต่อมาครับสำหรับ Basset Hound นะครับเป็นสุนัขเหมาะนำมาเลี้ยงอยู่กับครอบครัว เป็นมิตรกับเด็กต้องการความรักจากคนในครอบครัวสูง รักการกินอาหารเป็นชีวิตจิตใจ แต่ต้องระวังเรื่องน้ำหนักเกิน หากต้องการฝึกวินัยกับพวกเขาควรฝึกด้วยความรักความอ่อนโยน ไม่ควรใช้ความรุนแรงหรือบังคับ เพราะพวกเขาอาจจะดื้อหรือเกิดอาการต่อต้าน และเนื่องจากพวกเขามีสัญชาตญาณของนักล่า บางครั้งเขาอาจจะเสียสมาธิในการฝึก หากเจอสัตว์ตัวเล็กๆ ผู้เลี้ยงก็ต้องมีความอดทน และให้เวลากับพวกเขาในการฝึกครับ สายพันธุ์ที่ 3 นะครับ English Bulldog น้องหมาสายพันธุ์ English Bulldog นะครับ เป็นน้องหมาหน้ามึน ดูหน้าเมื่อยๆง่วงๆตลอดเวลา และ English Bulldog นะครับ เป็นน้องหมาที่มีความซื่อสัตย์สุขุม ใจเย็น สุภาพอ่อนโยน นิสัยดี เป็นมิตรทั้งกับคนและสัตว์ครับ รักเด็กและคนในครอบครัวมากๆครับ English Bulldog เป็นสุนัขที่ได้รับการผสมพันธุ์เพื่อไว้เป็นเพื่อนกับมนุษย์โดยเฉพาะครับ ดังนั้นจึงมีความผูกพันกับครอบครัวมากเป็นพิเศษ พวกเขาไม่ชอบการถูกทิ้งให้อยู่ตัวคนเดียวครับ และต้องการการเอาใจใส่จากเจ้าของมากๆครับ พวกเขาเป็นนักเดินทางตัวยงเลยล่ะ รักการนั่งรถเล่นเดินทางไปไหนกับเจ้าของครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่เลี้ยงน้องหมาสายพันธุ์นี้อย่าลืมพาน้องหมาไปเปิดหูเปิดตานอกบ้านด้วยนะครับ สายพันธุ์ที่ 4 นะครับบ็อกเซอร์ครับบ็อกเซอร์นะครับเป็นน้องหมาที่มีใบหน้าสั้นมีความย่นเล็กน้อยทำให้ดูหน้ามึนครับและสร้างรอยยิ้มให้กับผู้พบเห็นสำหรับบ็อกเซอร์นะครับเป็นน้องหมาที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศเยอรมนีครับมักเลี้ยงไว้ใช้งาน เช่น ล่าหมีล่าวัวต่อมานะครับบ็อกเซอร์กลายเป็นสุนัขคุ้มกัน และป้องกันภัยในทางการทหารและตำรวจครับหรืออาจจะเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนในบ้านก็ยังได้ครับบ็อกเซอร์มีความอดทนสูง และปกป้องเด็กๆได้ บ็อกเซอร์ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกับสมาชิกในครอบครัวที่เป็นเจ้าของ ไม่ว่าตัวมันจะอายุมากแค่ไหน มีนิสัยที่รักสนุกร่าเริงมาก อารมณ์คงที่ไม่ก้าวร้าว แม้จะถูกรบกวน ไม่ขี้อาย ค่อนข้างเชื่องและฟังคำสั่ง ฝึกง่าย มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อเจ้านายและครอบครัวมากๆครับ สายพันธุ์ที่ 5 นะครับ ลูมาสทีฟ ลูมาสทีฟนะครับ เป็นน้องหมาที่มีหน้าตาคมเข้ม ดูมึนงง ล่ำปึกสูงใหญ่ นิสัยน่ารัก เป็นมิตร และเป็นสายพันธุ์ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะครับ ซึ่งราคาของน้องหมานะครับจะอยู่ที่ประมาณ 35,000 บาทถึง 40,000 บาทขึ้นไปครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะว่าดูสวยถูกต้องตามมาตรฐานแค่ไหนครับสำหรับบูมาสทีฟนะครับเป็นหมาตัวใหญ่หัวใจมุ้งมิ้งครับ มีน้ำหนักตัวไม่เกิน 50 กิโลกรัมแต่มักคิดว่าตัวเองตัวเล็กชอบกอดชอบอ้อนเจ้าของ และหากเจอเพื่อนตัวเล็กๆ ก็จะทำท่าทางน่ารักน่ารักเหมือนกับเป็นน้องหมาตัวเล็กๆ ซึ่งทำให้หลายคนที่พบเห็นตกหลุมรักกันเป็นแถวๆเลยล่ะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ 5 สายพันธุ์น้องหมาหน้ามึน ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ